Drive and Talk.
ถ้างั้น Drive and Talk เลยแล้วกัน
มาได้เป็นทอล์กเลยละ
จ้า
เป็น Honda CR-V นะครับ
กัน
ทั้ง 2 Powertrain นะฮะ
ครับ
ซึ่งทดสอบมาหมดแล้วนะครับ
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
CR-V เรามีทั้งหมด5รุ่นย่อยในประเทศนี้
ครับ
มันมี 5 รุ่นย่อยนะใช่
อืม
อ่า
แต่ทีนี้ ข่าวร้ายคือตัวขับหน้าเบนซินเทอร์โบ
อืม
Honda ไม่มีรถทดสอบนะจ๊ะ อด
อื
ก็คือตัวล่าง
ม
ตัวล่างสุดไม่มีจ้ะอดจ้ะ
อืม
นะฮะ
ทำไงดีละกู ก็เอาเท่าที่
เอาที่ได้อะ
ในเมื่อ variant มันมีความต่างอยู่
ครับ
power train มันอาจจะเหมือนกันแต่ variant มันต่าง
อืม
ก็ลองดูกันละกัน
นะ
ทีนี้ อยากจะให้ดูข้อมูลตรงนี้กันนิดนึง เพราะว่าข้อมูลตรงนี้มันค่อนข้างจะมีความ น่าสนใจอยู่ประมาณหนึ่ง ถามว่ามันน่าสนใจตรงไหนคืออย่างนี้
นี่
จะเล่าให้ฟังก่อนว่า ตัวของ เบนซินเทอร์โบเนี่ยคราวที่แล้วที่เราลองกันมาเนี่ย
ครับ
มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นตัวไอ้7ที่นั่ง
เจ็ดที่นั่ง
อืม
all wheel drive
all wheel drive นะฮะ
ครับ
ฮะ
แต่ทีนี้พอ ที่เราเอามาลองตรงเนี้ย มันเป็น all wheel drive เหมือนกัน
ครับ
แต่เป็น 5 ที่นั่ง
จ้า
อ๋อ
เบาะแถว 3 ถูกถอดออกไป น้ำหนักเบาขึ้น 70 กิโล
ครับ
อืม
เมื่อน้ำหนักมันเบาขึ้น 70 กิโล มันก็มีคำถามว่า เอ๊ะ มันจะเป็นยังไง
ครับ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะเป็นอย่างไรไปได้ล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยลองเทียบกันดูแล้วกัน ทีนี้ทุกท่านฮะ อัตราเร่งนะ
จ้า
ครับ
ไม่ใช่แค่นั้น มันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งก็คือตัวไฮบริด ตัวไฮบริดเนี่ย ตัว e:HEV เนี่ย
อือหือ
คนก็อยากรู้ว่าถ้าเป็นขับหน้าเนี่ย ตัวเลขจะดีขึ้นกว่าตัวขับ 4 เยอะแค่ไหน
เอ้ย
อืม
อ่ะ สรุปมา
ครับ
เราจะไล่ตัวเลขเอาเทียบเบนซินด้วยกันก่อนนะ
ฮะ
ครับ
เบนซินเทอร์โบเนี่ย ถ้าเป็นตัวEL นะครับ 7 ที่นั่งตัวที่แล้วเนี่ย0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมัน 11.17 วินาที
ครับ
พอเป็น 5 ที่นั่งปุ๊บ มันเหลือ 10.72 วินาทีว่ะ
อืม
<laughs> เร็วขึ้น
หายไป0.4
จากการที่น้ำหนักเบาะแถว
นะ
3 ถูกถอดออกไป 70 กิโล ทุกอย่างดีขึ้นทันตาเห็น
ครับ อืม
ประการต่อมานะครับ แล้วถ้าเทียบกันกับตัว e:HEV บ้าง e:HEV
ครับ
Hybrid
อืม
ขับ 4 ล้อคราวที่แล้วเนี่ย0ถึง100 ได้ 9.55 วินาที
ครับ
พอเป็นขับ 2 ล้อหน้าปุ๊บ มันหล่นลงมาเหลือ 9.06 วินาที
อา
เร็วขึ้นทันตาเห็น
ครับ
แต่ยังแพ้ Mazda CX-5 2.2
อืม
ตัว Minor Change
ครับ
ดีเซลนะ
ดีเซล
อือฮึ
ทีนี้อัตราเร่งแซง 80-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบ้าง
ครับ
รุ่นเทอร์โบ 7 ที่นั่ง <coughs> เราป้วนเปี้ยนกันที่ 7.73 วินาที
ครับ
และถ้าเป็นเกียร์ 3 ล้วนมันจะเหลือ 7.43 วินาที
อืม
แต่ถ้าเป็นรุ่น 5 ที่นั่ง มันจะหล่นลงมานิดเดียวนะครับ ก็คือ 7.64 วินาที
อืม
แต่ถ้าเป็นเกียร์ 3 ปุ๊บ มันหล่นลงมาเยอะเป็น 7.17 วินาที
อืม
ครับ อืม
ส่วนรุ่นไฮบริดขับ 4 ตัวท็อปอะนะ
นะฮะ ครับ
มันอยู่ที่ 7.24 วินาที
ครับ
ครับ
แต่พอเป็นไฮบริดขับ 2 มันหล่นลงมาเหลือ 6.95 วินาที
อื
อืม
ชัดเจน
ม
นะครับ
อืม
ก็กลายเป็นว่าก็เป็นตามที่เราเข้าใจกัน คือพอเป็นขับ 4 น้ำหนักแล้วก็การสูญเสียกำลังในระบบขับเคลื่อนมันก็จะเยอะขึ้น
ครับ
นะ ซึ่งเมื่อมันเยอะขึ้นมันก็ตัวเลขมันก็จะหายไปประมาณนึงก็แย่ลงประมาณนึง
อืม ครับ
แต่ว่าพอเป็นขับ 2 ตัวเลขมันก็จะดีขึ้น อย่างที่คุณเห็นกันนี่แหละนะครับผมประมาณนี้
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเช่นนี้ปุ๊บนะครับ ก็ ชัดเจน
อืม
ขับ 4 เนี่ย จำเป็นกับคุณแค่ไหน
โอ้โฮ
อืม
นะ
ขับ 4 จำเป็นกับคุณแค่ไหนเพราะถ้าเป็น
นะ
1.5 เทอร์โบแล้วเนี่ย
อืม
เอาตรงๆนะ ผมมองว่า ถ้าเป็นขับ 4 เนี่ย ตัวเลขมันดีขึ้นอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มาจากอะไรเลย
ครับ
มันมาจากน้ำหนักของเบาะ
อืม
ล้วนๆ แค่ 5 ที่นั่งกับ 7 ที่นั่งมีความต่างกันขนาดนี้
อืม
แล้วถ้ามันแปลงเป็นขับหน้าเนี่ย ตัวเลขมึงไม่หล่นไปเหลือ 10 ต้นๆเลยเหรอ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ครับ
คุณเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ เรากำลังจะบอกว่าอะไร เรากำลังจะบอกว่า ถ้าคุณรอรถนานกับไฮบริด
อืม
แล้วคุณรู้สึกว่าไม่อยากรอ
ครับ
ไปเทอร์โบ
อืม
คือโอเคล่ะ อัตราเร่งของไฮบริดมันแรงกว่า แต่มันแรงกว่ากันแค่ประมาณแบบนิดเดียว
อืม
แทบไม่ต่างกันมาก อย่างที่เห็นในตัวเลขตรงนี้
ครับ
ส่วนอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนั้น
อืม
นะ อันนี้ก็มีเรื่องที่ต้องคุยกัน
ครับ
เป็นเรื่องตลก
ครับ
ตัว 1.5 Turbo EL 7 ที่นั่ง 0 ถึง ไม่สิ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดแอร์นั่ง 2 คน 14.44 กิโลเมตรต่อลิตร
ครับ
พอเป็น 5 ที่นั่ง เบาะหายไป 2 ที่ มันก็ดีขึ้นมากระจึ้งนึงเป็น
อืม
14.69 กิโลเมตรต่อลิตร
แม่แทบไม่เห็นความต่าง นะครับ
ต่างกัน 0.2 ไม่เกิน
เออ นะ
แต่ ถ้าเป็นไฮบริดเนี่ย ขับ 4 กับขับหน้าเนี่ยมันต่างชัด ขับ 4 เนี่ยมันได้ 14.8 กิโลเมตรต่อลิตร
อืม
แต่พอเป็นไฮบริดขับ 2 มันดีขึ้นเป็น 15.21 กิโลเมตรต่อลิตร มันพ้นขึ้นมาจนได้
อืม
มันพ้น15มา
พ้น 15 สักที
ครับ นะฮะ
แต่ถ้าเทียบเรื่องความประหยัดจริงๆแล้ว เรื่องตลกคืออะไรป่ะ
ครับ
Subaru Forester 2.0 IS CVT All Wheel Drive 15.81
คือหมายความว่าวิ่ง 110 นิ่งๆ
ถ้าวิ่งทางไกล นิ่งๆ constant speed
อืม นะ
Forester จะประหยัดกว่า
ซึ่ง Forester
เออ
แต่
ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีเทอร์โบไม่มีไฮบริดอะไรเลยนะ
ถ้าเป็นคนที่ขับตีนหนักทั้งคู่ ซัดโหดทั้งคู่
อืม
มันก็ซดโฮกพอกันทั้งคู่นั่นแหละ
นะฮะ
ไม่ต่างกันหรอก
อย่าไปคาดหวังเอางี้ดีกว่าอย่าไปคาดหวังความประหยัดจากรถไซส์นี้ให้มันเหมือนแบบพวกนิสสันคิกโคโรล่าคอส
เออ
HRV อะไรพวกนี้
อยากได้ความประหยัดขนาดนั้นไปซื้อมิลาดไป
รถ
โอ้
ไปเกินกว่าที่กูคิดไว้เยอะเลย
ใช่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 เกิน
ไปเกินที่กูคิดไว้เยอะเลย
กว่าที่คิดไว้เยอะใช่
และถ้าอยากได้ความประหยัดยิ่งกว่านั้นคือไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ครับ
มึงไปเนต้าวีไป
ไม่ครับจอดแม่งเลย
นั่นแหละ
เดินแม่งเลยจบ
คือแต่เอาแบบสรุปอย่างนี้ก็คือว่าเมื่อกี้อย่างที่พี่จิมพูดเนี่ยก็ตีความได้อยู่อย่างหนึ่งว่าไอ้
อืม อืม
ว่า
เบาะ5กับ7ที่นั่งเนี่ย
อืม
ถ้าวิ่งทางไกลๆเนี่ยผมว่าพวกอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยไม่ได้ต่างกันเยอะ
เออ อืม ครับ
แต่ power train เนี่ยไอ้ขับ2กับขับ4เนี่ย
เออ
จะมี factor ที่เยอะกว่าเรื่องของเบาะ
ครับ
เออ
อืม
อ่ะ
ประมาณนี้ดีกว่าแล้วก็เอาจริงผมว่านะ เท่าที่ดูเนี่ย
ครับ
ผมว่าคนซื้อ Honda CR-V โดยส่วนใหญ่นะเท่าที่เห็นเนี่ย
อืม ครับ
ก็ไม่ค่อยแคร์หรอก
อืม
แล้วผมว่าอัตราเร่งมันเป็นอัตราเร่งที่สมเหตุสมผลกับรถไซส์นี้แบบ ทั้ง5รุ่นย่อยเลยดีกว่า
ฉันเห็นด้วย
อืม
ผมว่ามันจบแล้วอ่ะคุณไม่ต้องไปกะโหให้0 ถึง 100แค่นี้มันอืดผมว่ามันไม่ได้อืดอ่ะผมขับ Forester อืดกว่านี้อีกผมยังขับได้เลย
จริง
อืม
เพราะฉะนั้น อัตราเร่งแบบนี้นะ
อันนี้เป็นคำพูดจากคนที่ขับรถแบบตีนผีนะครับอ่า
คือมันจบ ไม่ใช่อยากกูก็อยากได้เครื่องเทอร์โบอ่ะกูก็อยากได้ไฮบริดกูก็อยากได้ญี่ปุ่นไม่
แต่
โอ้ย
ให้อ่ะ
ซูบารุมันไม่ยอมให้
ครับ
ไม่ให้อ่ะ
อ่ะ
โอ้ยเสียงดังเลย
อ่า
ไม่คือถ้าเราขับรถแบบนี้มันคือรถ
<laughs> เสียงดังเลย
SUV มันคือรถครอบครัว
อ่า <coughs> ครับ
เออ
คืออัตราเร่งอ่ะมันควรจะอยู่ในประมาณนี้โอเคแล้ว
ฉันก็ว่า
เออ
อัตราสิ้นเปลืองอยู่ในแบบนี้โอเคแล้ว
ไปเล่น
ครับ
ถูก
เออ
ไม่ต้องการอะไรไปเยอะกว่านี้อีกแล้วแล้วคนซื้อ Honda CR-V ส่วนใหญ่นะผมเห็นนะ
อืม
อืม
เขาเล่นไฮบริดเนี่ยเขาก็ไปเล่น All Wheel Drive เลยเขาไปเล่นตัว
อืม
RS เลยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ไปนู่นเลยสุด อืม
สวย
มันสวย
แค่นั้นแหละ
เออ
มันสุดล้อมันจบอะไรอย่างเงี้ยเขาไปอย่างนั้นเลย
เออ เออเมียก็ไม่บ่นเออ
ใช้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะบ่นค่าน้ำมันบ่นค่าน้ำมันเสร็จใช้ไปปีนึงแล้วก็เดี๋ยวก็ขายทิ้งเนี่ยแล้วรอสอยมือสองกันเหมือนเดิม
เออเออเดี๋ยวผมรอสอยแล้วกัน
มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันก็จะวนๆกันอย่างเงี้ย
ผมว่าซื้อ CR-V ตอนนี้นะคือคุณไม่ต้องคิดมากเลยจริงๆผมยังคิดอยู่เลยว่าเอ้ยถ้าเกิดว่า
โปรด อืม
คนไม่ได้แบบว่าอาศัยแบบโอ้โหอย่างซูบารุเนี่ยคือขับสี่ก็ต้องปล่อยเข้าไปอันนั้นคือไปพวกสาย
ครับ
camping สายดอยสายที่ unique แบบเน้น
ครับ
ดอยทะเลหมง
เรื่องนู้นแล้วอ่ะ
ครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานในเมืองปกติทั่วไปอยากได้รถ
อืม
sizing ประมาณนี้ผมว่าณวันนี้
อืม
CR-V คือมันค่อนข้างตอบโจทย์นะ
เป็นช้อยที่ดี
ดูจาก ตัวเลือกต่างๆตอนนี้
อืม
option อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นฉันนะหลังจากที่เอามาใช้ชีวิตกัน4รุ่นย่อย
อืม ครับ
ตอนแรกที่ฉันเคยบอกว่าให้เอา E เอา7ที่นั่งตัวท็อปแล้วจบเนี่ย
เออ
ณตอนนี้ฉันอาจจะเปลี่ยนว่าไปเอาแค่ตัว ES 5ที่นั่งก็พอ
อืม
ES 5ที่นั่ง All Wheel Drive เนี่ยผมแบบจบแล้ว
ออปชั่นก็กำลังด
ราคาก็ดี
ี ใช
ไม่เกิน1.6
่
ล้าน
อืม
และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ CR-V รุ่นนี้ ในพวกเอกสารที่เกี่ยวข้องกับพวกการพัฒนาต่างๆกูไม่เห็นคำว่าลดน้ำหนักเลยว่ะ
อืม
รถมันใหญ่ขึ้นกว่า
อืม
อืม
เดิมนะ
อืม
ครับ
และเขาจงใจให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
เออ
ถ้ารถมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมและมึงสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองให้ดีขึ้นได้ประมาณนี้
อืม
ดีขึ้นจากรุ่นเดิมได้นิดนึงประมาณนี้ มันคือคำว่าดีถมถืนนะเว้ยในแง่ของคนทำรถอ่ะ นี่พูดเลยแล้วไม่ได้อวย Honda ด้วยและฉันกล้ายืนยันอยู่เรื่องหนึ่งนี่คือ
เออ
CR-V ที่ขับดีที่สุดในประวัติศาสตร์ balance ทั้งความนุ่มแล้วก็ความมั่นใจความคล่องแคล่วได้ในแบบเดียว
อืม
อืม
กันเอาง่ายๆว่าคืนก่อนฉันพาจรวดไป ก็คือหลังจากที่แยกกับพวกเธอไปอ่ะ
ขับรถพาจรวด ไปอ่า
ครับขนจรวดไปอ่ะ
บน
ครับ
ขับรถขนจรวดดีไม่ขับรถขัดจรวด
ครับ
ขับไปขัดตำรวจไปเงี้ยนะ
ว้าย
โอ้ยสนุกเลย
แล้วปรากฏว่าคืนวันนั้นฝนมันก็ตกไง
อืม
ตกประมาณนึง
ครับ
แต่ฉันยังพา CR-V ขับ 4ซัดขึ้นทางด่วนที่ความเร็ว160
อืม
กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลย
อ่า
ซึ่ง CR-V รุ่นเก่าๆไม่มีรุ่นไหนที่ทำแบบนั้นได้
อืม
แล้วยังให้ความมั่นใจได้ดีอย่างนี้
อ่า ครับ
เลยว่ะ
อืม
มันให้ความมั่นใจในระดับที่
อ่า
Mazda CX-5 Gen 2 ให้ไม่มีทางให้ได้
ฮาวา H6 อ่ะ
ไม่ ไปตายซะไป
<laughs> เดี๋ยว
Haval H6 นี่ไปตายซะ
ใจเย็น
ไม่เราก็ต้อง
ไป
ๆเหรอ
พูดเมื่อกี้เราก็ต้อง
โอ้โห
compare
อ่า
คู่แข่งทั้งหมดในกลุ่มเมื่อกี้ Forester เราก็ต้องพูดว่ามันข้อดีข้อเสียอะไรต่างกันยังไง
อ่า อ่าอ่ะ MGZS ด้วยไหม
ไม่เกี่ยว
MG มันต้อง HS
มันต้องเป็น SS
ไม่เกี่ยว
เอา HS ด้วยไหม
อันนั้นยังไม่ได้พูดไง อันนี้เราก็ต้องไปเทียบเขาเรียกว่าต้องไปเทียบคู่แข่งที่แบบว่าสมน้ำสมเนื้อเพราะว่าเขาผัดกันขึ้นที่หนึ่งกันมาตลอดระหว่างฮาวา
อะไร ผม
H6 เจ้าตลาด
อ่า
กับ Honda CR-V
เพียววี
สลับกันหรือเปล่าวะ
ที่เป็นพระรองมาโดยตลอด
Honda CR-V นะเป็นเจ้าตลาด
พี่พูดสลับกันเหรอครับ
อีฮาวาวเนี่ยมันมาทีหลัง
ก็ต้อง
แล้วก็มีคนแห่กันไปซื้อเนี่ยด้วยความที่โอ้ยรถจีนดีถูกสวย
เออ
ขึ้นไปได้ห้องโดยสารดูดีจังเลยเป็นไงล่ะมึง
เออ
อืม
ช่วงล่างนิ่มย้วยโยน เหี้ยที่สุดในตลาด
วันนั้นมีคนมาถามผมด้วยนะบอกว่าเนี่ยขับ
ว่า
Haval H6 อยู่แล้วปรากฏว่าจ้ำคอสะพานแล้วมีเสียงตึ้ง
เนี่ย
อ๋อมี
ผมว่าอ๋อจริงปกติ
จริง
คือมันตึ้งปกติทุกคัน
อะไร
มันยัน
เพราะมันโชคมันยัน
เออ
<laughs> มันนุ่มไงคือไอ้ถ้าใครชอบรถ
ครับ
หึง
ไม่ใช่ใครชอบรถนุ่ม
ใครชอบย้วย
ใครชอบรถนิ่ม
อ่ะ
ใครชอบรถนิ่มแบบไปเรื่อยๆโยนโยนไปนิ่มๆไปฮาวา
ย้วย อื ม
H6 มันก็ตอบโจทย์ในราคาของมัน
แต่กูยืนยันข้อหนึ่งว่าคนที่ชอบรถนิ่มๆแล้วจะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลบ้าง แล้วคาดหวังว่าจะได้interior
อืม
ที่นุ่มพอๆกับช่วงล่าง
ครับ
จาก Haval H6
อืม
กูยืนยันในฐานะที่ กูเคยต้องให้ไอ้มาร์คเอา Haval H6 มารับกูไปโรงพยาบาลมาแล้ว
ฮะ
อืม
กูบอกเลยว่าจันไร
เอาฮาวา H6 ไปโรงพยาบาลแล้ว
อ่า
ใช่
ตอนแบบรีบๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่แล้วที่สำคัญคือกูก็ต้องนอนเพราะกูก็ปวดไงกูก็เจ็บไอ้ตรงไอ้นี่ไง ไอ้ที่
อ่า
สะบักไอ้อะไรต่างๆนานากูอ่ะ
อ่า
อืมนะ
โอ้โหขอบอกเลยนะ
อ่า
คือปัญหาไม่ได้อยู่ที่ช่วงล่างอย่างเดียวปัญหาอยู่ที่ตัวเบาะด้วยเพราะเบาะที่มันสวยนี่มันนั่งไม่สบาย
อ๋อ
แต่ถามว่าเบาะ CR-V เป็นยังไงอันนี้ก็เทียบได้อีกเหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานฉันก็ลองกลับไปนั่งรถไอ้
ครับ
รถ
อืม
คิวเข้ามา
ครับ
Gen 5นั่งสบายกว่าข้างหลังอะ
อืม
ไม่ใช่แค่ข้างหลังข้างหน้าด้วย คือฟองน้ำของ Gen 5 มันนุ่มกว่า
อ่า
ทั้งโครงเลย
ครับ
แต่ว่าตัวดีไซน์ของเบาะถ้าว่ากันจริงๆกับตัวดีไซน์ลักษณะของการตอบการอุ้มการอะไรต่างๆการ
การ support
support ต่างๆกับตัวดีไซน์ของเบาะ Gen 6 ดีกว่า
ใช
อ่า
่
แต่ฟองน้ำที่มันนุ่มกว่ามันเลยทำให้ของไอ้เบาะของ Gen 5 เนี่ยมันเลยนั่งสบายกว่ากันนิดหนึ่ง
ถูก
ครับ
แล้วเรื่องที่เราก็พูดย้ำไปแล้วก็คือกูไปเจอ Gen 6 เวอร์ชันจีนมาที่เซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์
อืม
เวอร์ชัน CR-V อะเบาะมันก็แข็งอย่างนี้แหละแต่พอเป็นเวอร์ชัน
ครับ
Honda Breeze
อืม
ก็ Honda Breeze อะ
อืม
BRWZE
อืม
เอ้ย BREEZE เออ
ถูก
อืม
ทำไมเบาะมันนุ่มกับ CR-V วะ นุ่มในระดับที่เรียกว่าคือแบบเท่าๆกันกับ ECRV Gen 5 บ้านเราเลย
อืม
แล้วนั่งสบายกว่าเยอะเลยคือทำไมมึงอะไรก็เทไปที่เวอร์ชันจีนอย่างเดียวกันหมดเลยวะ
ก็มันบรีสไงมันต้องนั่งซักผ้า
<laughs>
อ่ะถ้างั้น
อ่ะ
ทีม Product Planning Honda CR-V บ้านเรา
ครับ ครับ
มึงเอานี่เลย Honda CR-V Attack
อ่าขอบใจ
โจมตีแม่งเลย
นะครับ
เพราะคงไม่ใช่เปล่าอ่ะ
อ่ะใส่เข้าไปในแพ็กเกจที่ขายลูกค้าด้วยนะครับของแถม
<laughs> อ่า
จะดีเหรอ
24รายการนะฮะ
หยุดพอทีนี้ประเด็นอย่าเพิ่งคือ
เอออ่ะ
ในแง่ของความมั่นใจในการขับขี่ตอนนี้ CR-V Gen นี้เราให้ว่าดีที่สุดในตลาด
อ่า
ในบนทางเรียบนะ
อืมอืม
ครับ
แต่ถ้าบนทางออฟโรดกูไป Forester
อืม
อืม
แล้วก็เรามองเรื่องfeeling พวงมาลัยเรื่องเบรกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง overall เฮ้ย driving dynamic มันคือคำว่า drive as intended ที่เราเคยพูดไว้
อืม
ฮะ
ตอนนี้กลายเป็นว่าณวันที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้ Honda ทุกรุ่นเซ็ตรถมาให้ขับดีมากบางรุ่นเกินหน้าเกินตามมาด้าไปนิดนึงซะแล้วด้วยซ้
อืม
ดีผิดหูผิดตาฮอนด้าพูดง่าย
ำใช่
อืม
แต่ทุกท่านครับก็สนิม
ครับ
Civic มีแล้วตัวใหม่โผล่มาแล้ว
เออ
แต่ว่าก็ยังไม่ถือว่าเคสเป็นเคสที่เยอะอะไร
ครับ
ถามว่า CR-V มีโอกาสจะมีไหม ตอนนี้ยังไม่มี ตอนนี้เนี่ยยังไม่มี
อ่า
อืม
แต่อนาคตกูว่าไม่แน่
รอดูต้องรอดู
ผมว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยแหละถ้ามันรอไม่ได้นานมากนะ
ใช่ นี่คือ CRV ที่ดีที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยทำมา
อืม อ่า
แล้วก็ทุกคนอาจจะล้อมันว่ามันเป็น Honda XC60 อะไรก็ตามแต่
อืม
แต่ท้ายที่สุดแล้วเราจะบอกว่าอีทรงแบบนี้เรียบๆอย่างนี้มันอยู่ได้นาน
ครับ
เพราะส่วนหนึ่งคือ Volvo เขาทำดีไซน์ออกมาให้ดูดีไปแล้ว Honda ก็เลยก๊อปมาอย่างที่เห็นเลย
เอาตกใจมันเรื่องเดียวกันนะ
เออเรื่องเดียวกันนั่นแหละ
<laughs> เอาโอเคพอ
ปิดอย่างนี้เลย
ครับ
Drive by Jimmy.